ฝันเห็นแมลงวันท่านฝันเห็นแมลงวันคุณจะมีโชคลาภก้อนโตเข้ามาเต็มๆหรือได้คนมาคอยช่วยเหลือในหลายๆเรื่องให้สะดวกสบายขึ้นชีวิตข่วงนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง การเสี่ยงโชคช่วงนี้งดเสี่ยงโชคจะดีที่สุด ศัตรูที่เคยไม่ถูกกันจะมาขอคืนดี จะเจอเรื่องขุ่นมัวเสียใจกับสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คาดหวังหรือหวังไว้แล้วไม่เป็นดังหวัง ความรักคนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่ายังไม่เจอคนที่โดนใจ คงต้องใจเย็นอย่างที่โบราณท่านว่าไว้ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม คุณควรจะคบหาดูใจกับคนที่มีอายุไล่เลี่ยกับคุณให้มากที่สุด ถึงคุณจะมีแฟนแล้วแต่ก็จะมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิดการเงินการงาน เป็นช่วงที่รับงานหนักให้อดทนไปก่อน แล้วผลที่ตามมาก็จะดีเองจะได้รับความเห็นใจจากเจ้านายงานที่ทำร่วมกับผู้อื่นเป็นทีมเป็นคณะจะมีปัญหาแตกแยก คนร่วมทีมจะเกิดปากเสียงกันแตกแยกกันเป็นกลุ่ม การงานได้เพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือ ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นเลขเสี่ยงโชค 11 19 110 119 196 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ตลอดปีและตลอดไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ